ฝ่ายพระอภัยมณีซึ่งมี พระกฤษณาเป็นนายทัพ เดินทาง มาตามป่าอันกันดารถึงหกวัน ก็มาถึงด่านดงตาล เห็นค่ายตั้งเรียงรายอยู่ มีประมาณร้อยแปดปักธง จึงสั่งให้ทหารเข้าไปโจมตีทันที มีบุตรเจ้าพราหมณ์ตามเข้าไปติดๆพวกฝรั่ง ล่อให้เข้าค่าย อันค่ายนั้นมันผูกด้ายสายสิญจน์อาถรรพ์ไว้ ใครเข้าไปแล้วจะไม่เห็นอะไร เห็นแต่หมอกควันมืดคลึ้มไปหมด พอพระกฤษณาพาทหารเข้าไป ต่างก็มัวเมาหาวนอนอ่อนป้อแป้ไปตามๆกัน เสียงร้องเรียกกันให้อึงคะนึงไปหมด พอดีทัพศรีสุวรรณมาถึงก็รู้ว่าไพร่พลถูกมนต์บันดาลเข้าไปแล้ว ก็ขับทหารเข้าไปรบ พอพบค่ำ พวกฝรั่งก็แกล้งจุดคบล่อให้เข้าไปในวงสายสิญจน์อีกมันก็มืดไปอีก มองไม่เห็นอะไรทั้งง่วงเหงาหานอนกันไปอย่างประหลาด ทางฝ่ายวรายุดากับวายุพัฒน์ หัสกัน หนีทัพ กับไพร่พลที่เหลือตาย ประมาณสักสามพัน มาถึงกลางป่าก็ตั้งค่ายลงที่นั่น แล้วก็ให้ปลัดทัพ ไปขอไพร่พลจากพระมังคลามาสมทบด่วน พอปลัดทัพมาถึงพระมังคลาก็ว่า สำหรับทางนี้ ผู้วิเศษกับบังมนไว้แล้วไม่ต้องกลัว หัสกันเจ้าอยู่ทางนี้ คอยล่อข้าศึกให้มันเข้ามาในวงสายสิญจน์ให้หมด ถ้าครบเจ็ดวันเมื่อไหร่มันจะต้องตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอทีเดียว แล้วพระมังคลาเอง ก็แบ่งไพร่พลได้ประมาณสี่หมื่น ออกไปในเวลากลางคืนนั่นเอง โดยมี นางสุนี ตามไปด้วย จนกระทั่งมาถึงค่ายที่วรายุดาตั้งอยู่ ฝ่ายพระอภัยมณี สุสคร และนางสาวคน ก็ยกทัพมาถึงด่านดงตาล ปะทะฝรั่งตั้งค่ายขวางไว้ก็เข้าตะลุยต่อสู้ ไอ้พวกฝรั่งก็ล่อให้เข้ามาในวงสายสิญจน์ บรรดาไพร่พลก็หาวเลอเมานอนละเนระนาดไปตามๆกันเพราะโดนฤทธิ์มนต์คาถาอาคม บรรดาไพร่พลต่างก็ร้องเรียกกันเสียงหลง นางสาวคนเห็นเช่นนั้นก็บอกว่าที่เป็นดังนี้ เพราะฝรั่งมันตั้งค่ายโรยทรายฝังอาถรรพ์ไว้ แล้วก็ใคร เข้าไปในวงที่มันฝังอาถรรพ์ ก็จะต้องพบแต่ควันมืดคลึ้ม แล้วก็ให้ อัดอั้น อกแทบจะพังตายเลย ตามตำราเขาบอกว่าไว้ จะต้อง ไปเชือด เอาเลือดสดๆมาลาดรถรอบทัพ จากนั้น มันถึงจะหาย ถ้าขืนทิ้งไว้อย่างนี้จะพากันตายทั้งหมด ให้พระพี่ช่วยหน่อยเถอะ สุสาครก็ขับม้าเข้าไป ฝรั่งเข้ามาลุมล้อม สุสาครก็กระโดดเข้าไปจับฝรั่งได้คนหนึ่ง แล้วก็ควบม้ากลับมา แล้วก็เชือดเอาเลือดไอ้ฝรั่งคนเนี้ย มาราดรถอาถรรพ์ ปรากฏว่าอาถรรพ์นั้นก็ขาดหายไป ที่ถูกอาถรรพ์ก็กลับฟื้นคืนมาหมด พอดีทัพพระอภัยมณียกมาถึง เมื่อได้ทราบความก็ตัดสรรเสริญศรีสะใภ้ ว่าเก่งจริงๆเป็นอันมาก ส่วนหัสชัยควบม้าไปก็ไม่ได้หยุด เพราะความอยากเห็นหน้าพระน้องสองสีเหลือเกิน พอไปถึงก็ไม่ได้รอช้ารีบตรงเข้าไปเฝ้าพร้อมกับถวายสารสีทันที ทั้งนางสุวรรณมาลีและนางละเวงวันลาต่างก็ดีพระทัยกันยิ่งนัก ท้าวทศวงศ์และพระมเหสียิ่งดีพระทัยใหญ่ สร้อยสุวรรณจันสุดาพอทราบข่าวว่าหัสชัยมาก็ละล้าละลังวิ่งมาทั้งสองคนพอเห็นหัสชัย ยังสู้ผอมต่างก็สงสารยิ่งนัก ตรงเข้าไปกราบพระเพลาทั้งขวาซ้ายหัสชัยสวมกอดน้องนุชไว้ข้างละนาง น้ำตาไหลพรากพรากด้วยความดีใจ พอค่อยคลายหายตื่นเต้นแล้วก็อ่านสารสีของพระอภัยมณี สารนั้นมีความว่า พระอภัยมณี จอมโมลีโลกาสถาวร เมื่อครองวังลังกา วันราราช พระวรนาถร่วมสุวรรณบัญจถร พระทศธรรมกรุณาประชากร ราษฎรได้เป็นสุขทุกตำบล จนเกิดบุตรสุดสวาทราชโอรส ได้ปรากฏยิ่งในสิงหน กับพาเหลาพากอเป็นทรชน เหมือนลูกยางห่างต้นเที่ยวป้นเมือง แล้วซ้ำเผาข้าวปลากายาหาร ให้เกิดการโกลาท้องฟ้าเหลือง ให้ผู้อื่นหมื่นแสนได้แค้นเคือง จับสามเมืองมาขังไว้ในลังกา หากพระน้องครองสัตว์บรรทัดเที่ยง ไม่รักเลี้ยงลูกจระเข้เสน่หา เชิญพระองค์พงกษัตริย์ขัตติยา ไปไว้วังลังกา พยาบาล ถึงโทษบุตรทุจริตทำผิดเหลือ เป็นหน่อเนื้อนวลหงก็สงสาร ช่วยว่ากล่าวนาวโน้มประโลมลาน ให้ลูกหลานคิดคงเป็นพงพันธุ์ จะผาสุก ทุกอาณาประชาราษฎร์ ได้สืบชาติเชื้อฝรั่งนรังสรรค์ ไม่อ่อนน้อมยอมด้วยจึงช่วยกัน ทำโทษทันลูกหลานอย่างมารดา ฝ่ายพวกพี่ไม่ใช่แม่เป็นแต่พ่อ จะล้างรอการศึกมาปรึกษา แม้คิดเห็นเป็นธรรมเชิญวันลา ยกโยธามากนาบช่วยปราบปราม จะปรากฏยศไกรเมืองใหญ่น้อย จะเรียบร้อยลาบเตียนที่เสี้ยนหนาม ขอเชิญน้องตรองตริดำริความ ให้สมตามลูกเต้า พงเผ่าพันธุ์ นางละเวงวันลาฟังสารจบก็เห็นชอบด้วยจึงตรัสว่า ดีแล้ว หม่อมฉันก็เห็นชอบด้วย จะไปช่วยฆ่ามันซะ แล้วก็แล่เนื้อ เถือมันเอามาแบ่งปันให้กับพงพันธุ์พ่อแม่มันกินกันเป็นการแก้แค้น เสียดายที่เคยกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมันมา เหมือนกับเวลานี้ เลี้ยงลูกเสือ มันคิดทรยศ คิดคดต่อพ่อแม่อย่างนี้ก็จะเอาไว้ได้อย่างไร ตรัสแล้วก็หันไปทางนางสุวรรณมาลีแล้วก็ทูลว่า ขอพระพี่นางและหัสชัยได้อยู่ในวัง ส่วนน้องจะขอยกทัพออกไปจัดการกับอีกลูกเต้าเผ่าเสือเผ่าจระเข้นี้ ให้มันเห็นฤทธิ์ให้จงได้ นางเวงวันลาก็สั่งให้นางลำพาสลี ยุพาภกาและสุราลีวัน จัดทัพเป็นสี่ทัพไปด้วยกันทัพละหมื่น พอรุ่งขึ้นก็ยกทัพออกไป นางสุราลีวันเป็นทัพหน้า ต่อมาก็นางยุพาภกา แล้วก็ทัพหลวงนางลำพาสลีเป็นทัพหลัง ยกมาจนกระทั่งถึงเขาเจ้าประจัน นางสุราลีวันก็ร้องเรียกให้เปิดประตูรับ เปิดประตูรับเร็ว พระแม่เจ้าจะเสด็จออกไปช่วยรบ พวกฝรั่งต่างชาติก็ไม่กล้าเปิด ร้องต่อไปว่า ถ้าพวกข้าพเจ้าเปิดก็เกรงว่าจะผิด ทรงมีพระกระแสรับสั่งว่าให้รอ หน่อยแน่ไอ้พวกเดรัจฉาน หัวพวกมึงจะขาดไม่รู้ตัว ไอ้พวกมึงอะยังมายุให้ ลูกเต้าสู้กับพ่อสู้กับแม่ ถ้าพวกมึงยังไม่เปิด ลูกเมียพวกมึงอยู่ในเมืองกูต้องจับมันตัดหัวให้หมด โดนเข้าใบไม้นั้น ฝรั่งไอ้ทั้งหมดก็ตาเหลือกเพราะเวลานี้มันเกิดไส้ศึกขึ้นมาซะแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ต่างก็ปรึกษาหารือไว้เอาไงกันดี พวกขุนนางเก่า ก็เข้าข้างนางละเวงวันลา ไอ้พวกขุนนางใหม่ก็เข้าข้างพระมังคลา เออ เถียงกันไปเถียงกันมา สองฝ่ายก็ตะลุมบอลกันขึ้นมาเอง ทั้งสองฝ่ายก็ล้มตายกันไปข้างละมากๆไอ้ขุนนางเก่าได้ทีก็ไปเปิดประตูรับ ทัพของนางสุราลีวันก็ได้เฮกันเข้าไป ไอ้พวกมังคลาก็สู้จนเหนื่อยอ่อน เห็นท่าจะสู้ไม่ไหวก็หนีออกไปทางประตูตะวันออก ไอ้ที่เหลือก็ยอมสวามิภักดิ์กันทั้งสิ้น ส่วนพวกที่หนีก็รีบพากันไปกราบทูลพระมังคลาให้ทราบทุกประการ พระมังคลาฟังว่า หากเกิดการเกินคาดเช่นนี้ มันก็ยิ่งแค้นใจนัก ศึกพ่อแล้วมีหนำซ้ำยังมาศึกแม่เข้าไปอีก พระมังคลาลำพึงออกมาว่า เหลือดีแท้พ่อแม่แล้วนะ น้องเนี่ย เราจะเอายังไงกันดี สามกษัตริย์ อัดอั้นตันใจยิ่งนัก พอดีมาชัยจากด่านดงตาลมาบอกว่า บัดนี้ทัพที่ดงตาลนั้น กลับฟื้นคืนกายาหมดแล้ว มีหนำซ้ำยังมาลายล้อมป้อมปราการอีก หัสกันกำลังสู้อยู่ ขอให้ทหาร ไปช่วยมันด้วยเถอะ พระมังคลาได้ฟังว่างั้นก็พูดไม่ออก ตะลึงไปชั่วครู่แล้วก็เป็นลมล้มฟุบไป ร้อนถึงหมอต้องวิ่งให้วุ่น พอฟื้นขึ้นมาก็ไปเอาเหล้ามาเสวย พอคลายทุกข์ ก็ทำเป็นสนุกสวนสัน แล้วก็ไปเชิญผู้วิเศษมาปรึกษา เวลานี้ พระมารดาลงมาเป็นข้าศึก สมทบกับทัพผลึก เข้ามาอีก ท่านผู้วิเศษช่วยคิดซิว่าเราจะทำยังไงกันดี เราจึงจะได้กรุงลังกา ผู้วิเศษมองเห็นเหตุใหญ่ อันผิดวิสัย ที่ลูกจะไปสู้กับพ่อแม่เช่นนั้นก็ทูลว่า ข้อนี้ข้าพเจ้าก็สุดที่จะอาสาแล้ว เพราะการที่จะไปต่อสู้กับพ่อแม่นั้น จะถูกนินทาไปทั่วโลก เพราะบิดามารดาเป็นราศี อย่าได้ไปคิด ลบลาฆ่าฟันเป็นอันขาด ควรแต่ต้องให้ความเคารพนบนอบและคืนดีด้วย เพราะใครก็ตาม ที่คิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันก็คือไอ้คนทรยศคบไม่ได้ ชัดช่าผู้วิเศษ พูดแล้วก็ว่าไม่ใช่ผู้ชาย เรื่องอะไรเราจะมาอยู่ด้วยกัน เรารบกับเมืองกาละเวกและเมืองผลึก เราไม่ได้รบกับบิดามารดาของเรา อันผู้ใหญ่ไม่ซื่อตรงอย่างนี้มีที่ไหน พวกมึงก็เหมือนกัน ให้มาช่วยกู นึกว่าจะเป็นผู้วิเศษ ที่ไหนได้ ที่แท้ก็ไอ้พวกขี้แพ้เขานั่นเอง เฮ้ยตำรวจ จับพวกมันไปตัดหัวคั่วแห้งซะให้หมด พวกตำรวจ ก็พาผู้วิเศษมัดลากถูลู่ถูกังออกไป แต่ที่ไหนได้พอเหลียวกลับมาดูอีกครั้ง เห็นแต่โซ่ตรวนที่จองจำ แต่ตัวผู้วิเศษหายไปซะแล้ว พอพระมังคลาทราบอย่างนั้นก็กลับได้คิด แต่จะทำยังไงได้เพราะผู้พิเศษหายไปซะหมดแล้ว คิดแล้วก็ คิดจะทำสงครามต่อไป สั่งไพร่พลล่อเข้าในด่านเขาเจ้าประจันเป็นไส้ศึกเพื่อจะเข้าไปตีด่าน เอาเมืองลังกา พวกไพร่พลก็ตรงเข้าไปยังค่ายเขาเจ้าประจัน พวก พญาติพี่น้อง ไม่รู้ก็รับเอาเข้าไปไว้ในกองทัพ โดยที่นางละเวงเองก็ไม่ทรงทราบ พวกนางละเวงก็ให้ถือหนังสือลับ ให้ไปหาเจ้าวาโหม เจ้าวาโหมก็จึงเข้ามาเฝ้าแล้ว ปวารณาตัว ว่าจะเป็นข้า รับใช้อย่างไรก็ยินดีจะรับใช้ทุกประการ นางละเวงก็ยินดียิ่งนัก จึงให้เจ้าวาโหม ถือหนังสือ เป็นหนังสือลับ ไปถวายให้กับพระอภัยมณี ย้อนกล่าวมาถึงหัสชัย เมื่อมาอยู่ที่กรุงลังกาใกล้พระน้องทั้งสอง ทุกคืนเคียงข้างไม่ยอมห่างไปไหนเลย สุวรรณมาลีก็ไม่ได้ห้าม ปล่อยตามสบาย มีหนำซ้ำยังพร่ำสรรเสริญหัสชัยอยู่เรื่อยร่ำไป จนกระทั่งค่ำ ก็เสด็จกันมาห้องกลาง ปล่อยให้สองพระพี่น้องอยู่กับหัสชัยเพียงลำพัง สองพระน้องนาง ก็นั่งนวดพัดพี่ ต่างก็พูดพลอดกอดรัด หัสชัยก็โลมเล้าประคองเคียง แต่ก็ยังขัดอยู่นิดๆเพราะสองพี่น้อง ไม่ยอมห่างไกลกัน หัสชัยก็แกล้งทำเป็นนอนหลับ เห็นว่าเงียบ ก็นึกว่าหลับ ก็เลยหันมาเล้าโลมพี่ น้องนาง ก็ไอขึ้นหัสชัยก็ตกใจ ไอ้คันพระพี่หลับ ก็หันมาประคองน้องสาว พระพี่ก็ลุกขึ้นมาหาวจามขึ้นมาอีก ส่วนวาโหม ถือหนังสือลับ เดินป่ามาเป็นเวลาสามคืน มาถึงด่านก็เข้าเฝ้าถวายสารพระอภัยมณี สารนั้นมีความว่า ในสารนั้น ว่าละเวง กลัวเกรงกราบ อิสรภาพ จอมวังนรังสรรค์ โดยโอรสยศยงเผ่าพงพันธ์ ไม่เหมือนกันกับฝรั่งทั้งลังกา จะเหมือนใครก็ไม่ทราบทำหยาบหยาม เที่ยวลวนลามญาติวงศ์เผ่าพงษา ไปตีทัพจับกษัตริย์ขัตติยา มากักขัง ยังแต่ว่าจะฆ่าฟัน ตามไปขอ ก็ไม่ให้ใช้ทหาร ออกรอนรานเข็นฆ่าคนอาสัน ได้สองเท้าสาวสุรางพี่นางนั้น กับสร้อยสุวรรณจันสุดามาธานี ถนอมไว้ในวังที่บังร่ม ทั้งแดดลม ไม่ได้ต้องให้หมองสี จะรีบส่งนางรักด้วยภักดี มันคอยตีตัดทางอยู่กลางไพร จึงจนจิตคิดสงสารพระผ่านเกล้า จะเปลี่ยวเปล่าเศร้าหมองไม่ผ่องใส เพราะลูกเต้าเจ้ากรรม ให้ช้ำใจ ช่างไรไม่เหมือนแม่แต่สักคน จึงขัดขวางทางเดินต้องเนิ่นช้า จะไปมาสารพัดก็ขัดสน ต่อหัสชัยไปแถลงแจ้งอุบล จึงทราบว่าฝ่ายยุคนกุมพลมา ด้วยความยินดีที่ว่าจะพึ่งพระเดช ช่วยโปรดเกตแก้คดโอรสา จะสั่งสอนผ่อนผันสุดปัญญา จึงยกมาหมายจะจับช่วยสับฟัน พวกฝรั่งมังคลารักษาด่าน ออกต่อต้านทานรับที่คับขัน สุราลีวันตีได้ เขาเจ้าประจัน เข้าตั้งมั่นกั้นหลังข้างลังกา ขอพระองค์จงเข้าตีตัดศีรษะ เป็นของพระปิตุราชนาถนาถา อันพวกพ้องของหม่อมฉันเป็นมารดา จะพา แล่ อกล้วงเอาดวงใจ จะได้ส่งองค์พระมเหสี คืนบุรีร่วมห้องให้ผ่องใส ข้าทั้งสี่นี้จะช่วยกันอวยชัย สิ้นห่วงใยอยู่ประสาเป็นนารี